وما تفعلوا من خير يعلمه.
إن خير الزاد التقوى.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่น้องสถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือทุ่งอาราฟะห์และวันนี้ก็เป็นวันอาราฟะห์แน่นอนว่าวันนี้เป็นวันที่มีความประเสริฐอย่างมากมายวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานความเมตตามาให้กับผู้คนที่มายืนอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์ และก็หนึ่งในประการสำคัญก็คืออัลฮัจญุลอาราฟะห์ฮัจญ์นั้นคือการที่เราจะต้องมาฮุกูฟมาขอดุอาที่ทุ่งอาราฟะห์และในวันนี้นะครับเราได้นำพี่น้องกว่า200ชีวิตนะครับได้เดินทางมาร่วมกับบริษัทดาน่ากรุ๊ปนะครับเพื่อต้องการที่จะให้ท่านพี่น้องทั้งหลายนั้นได้มาวิงวอนมาขอพรมาขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นวันที่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หลั่งไหลมาสู่ผู้คนณทุ่งอาราฟะห์ในวันนี้และเป็นสิ่งที่เราทุกคนได้ปฏิบัติกันมาอยู่เป็นประจำนะครับเราก็จะบอกถึงความสำคัญของวันอาราฟะห์บอกถึงบทเรียนต่างๆและเราก็จะปิดท้ายว่าในวันอาราฟะห์นั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายได้บอกอะไรแก่ประชาชาติของท่านฉะนั้นไม่มีวันใดนะครับในวันอื่นนอกจากวันอาราฟะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปลดปล่อยบ่าวของพระองค์ให้รอดพ้นจากไฟนรกมากที่สุดเท่าวันอาราฟะห์ฉะนั้นในวันนี้นะครับเราทุกคนจะได้มาขอดุอาที่ทุ่งอาราฟะห์แล้วเราก็จะขอดุอาให้กับท่านพี่น้องทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับเพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับความเมตตาและได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอให้ฮัจญ์ในปีนี้พี่น้องที่เดินทางมาร่วมกับเรานั้นเป็นฮัจญ์อันมับรูรฮัจญ์ที่ดีและได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา